ค่ะพี่น้อง หน่อไม้ที่ไปสับค่ะ หน่อไม้หน้าแล้งเนาะค่ะ ยองน้ำยานางขุ่นๆ ค่ะพี่น้อง แกงใส่ใบผักขมค่ะ ใบผักขม ใบผักอีตู่เนาะค่ะ อันนี้คือผักขมผักแข้งค่ะ นี่ แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง รอให้น้ำเดือดค่ะ เดี๋ยวเราปรุงรสแซ่บๆ นำกันค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง เดือดแล้วค่ะ ผักขมใส่ค่ะ ผักขมผักอีตู่ค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ พี่น้อง ใส่ผักขมลงไปค่ะ ลูกโดดลงไป ใส่ใบผักอีตู่ลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปรุงรสแล้วค่ะ ด้วยน้ำปลาร้า ใส่ผงนัวลงไปแล้วค่ะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บหลายค่ะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวปรุงรสนะคะ ให้มันแซ่บๆ นัวๆ ตัก มาเด้อค่ะ กินข้าวแกงหน่อไม้นำกันค่ะ มาค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ SawEsanBanthung แกงสู่พี่น้องกินแล้วค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ผักขมค่ะ